สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และนี่ก็คือวัดป่าภูก้อนค่ะ ซึ่งเป็นวัดดังวัดหนึ่งเลยนะคะ ที่ติดอันดับต้นๆเลยที่ ขึ้นชื่อว่าควรมาเที่ยวค่ะ และนอกไปจากความสวยงามแล้วนะคะ ประวัติของตัววัดเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยก็คือภาพด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ วัดป่าภูก้อนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติค่ะ ก็จะมีป่านกยูงและป่าน้ำโสม โดยดำริเริ่มแรกนะคะ นอกจากความศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ยังมีแนวคิดที่จะใช้พุทธศาสนาในการพลิกฟื้นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมในขณะนั้น ที่กำลังถูกตีตราสัญลักษณ์ ว่าสัมปทานไม้ค่ะ ให้กลับมาเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งโห ฟังประวัติที่มาก็น่าสนใจแล้วนะคะ แล้วด้วยความศรัทธาและความร่วมมือกันผลักดันจากพระอาจารย์อินทวายกับญาติโยมนะคะ ก็ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ วัดได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนได้ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ ยังใช้ชื่อว่าวัดป่านาคำน้อยอยู่ แต่ต่อมาภายหลังนะคะก็ได้รับขนานนามว่าพุทธอุทยานมหาลุกขปาริชาติภูก้อน โห ชื่อยาวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะจำไม่ได้ คนก็จะเรียกสั้นๆกันว่าวัดป่าภูก้อนนั่นเองค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือความยิ่งใหญ่ของวัด เรายังไม่ได้เดินเข้าไปด้านในเลยนะคะ เราก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่มากๆแล้วค่ะ วัดนี้นะคะมีความสวยงามมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นวัดท่องเที่ยวก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าวันที่เราไปเนี่ยเจอรถทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึง จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพ แต่ว่าไม่ได้อยู่เฉพาะอุดรนะคะ คือวัดเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัด Udonthani แต่ว่า เขาเรียกว่า จังหวัดใกล้เคียงก็มาเที่ยวกันค่ะและนี่ที่เห็นอยู่นะคะก็คือเป็นพระนอนนะคะ ซึ่งเป็นองค์พระนอนหินอ่อนที่มีความงดงามมากค่ะ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะได้เห็นวัดที่สวยงามมากๆเลยค่ะ วัดป่าภูก้อนนะคะ ก็เป็นหมุดหมายสำคัญของ หลายๆคนนะคะ ที่ชอบเที่ยววัดหรือว่า ในเรื่องของความสวยงาม รวมไปถึงสายถ่ายรูปเนี่ย ส้มก็คิดว่าน่าจะชอบในรูปแบบหรือว่าลักษณะของการจัดวางของวัดป่าภูก้อนแห่งนี้นะคะ การดูแลก็มีความเป็นระบบระเบียบมากค่ะ จำได้ว่าเดินเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือก็มีร้านที่ขายของที่ระลึกด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวของอาจจะเป็นภาพวัด แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยพอดีเราไม่ได้ซื้ออะไรติดมือกลับมานะคะ ก็อาจจะจำไม่ได้แต่จำได้ว่ามีร้านค้าแน่นอนค่ะ วัดสวยงามมากๆนะคะ มีมหาเจดีย์นามพระปฐมรัตนบูรพาจารย์ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เมื่อสักครู่ก็คือองค์พระนอนที่เป็นหินอ่อนค่ะ วันนั้นที่เราไปเนี่ยค่อนข้างจะเย็นนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็น รัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เพื่อนๆคงคิดว่าส้มยังถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะคะ ก็เรียกว่ามันสวยหลายๆมุม เราก็ต้องถ่ายหลายๆมุมค่ะ ไหนๆไปแล้วทั้งทีเนาะ ส่วนจุดนี้เนี่ยเป็นการวางมาลัยตรงที่ไหว้พระนะคะ ส่วนอันนี้เป็นภาพจำลองค่ะ สังเกตว่า พระท่านองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ หากใครมีโอกาสไป Udonthani นะคะ ส้มว่าอย่าลืมแวะไปวัดป่าภูก้อนนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จะได้เห็นวัดที่สวยงาม แล้วก็เป็นระบบระเบียบขนาดนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีประวัติที่น่าสนใจด้วยค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มกับโจที่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วัดหน้าค่ะ